บรรยากาศมุมสูงนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็พาชมวัวที่คอกนะครับผม ตอนนี้ก็ตอนเช้า6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็รอ4 โมงเช้า จะปล่อยออกคอกนะครับ ออกไปหากินหญ้า เลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับ แบบออกไล่ทุ่ง ตัวนี้คือ วาสนากับ มารวยนะครับ มารวยท้องแล้ว ท้องพ่อคุมฝูงที่นี่นะครับ ก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ชมบรรยากาศคอกวัวนะครับ นี่คือคอกวัวพ่อเหรียญนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเช้าตอนเช้าอากาศดีมากนะครับผม รอปล่อยออกไล่ทุ่งนะครับ วัวที่นี่จะปล่อยออกประมาณ 10 โมงเช้านะครับผม 10 โมงเช้า ถ้าปล่อยเร็วก็ ไม่ได้นะครับผม วัวไม่ค่อยกินหญ้านะครับ ถ้าปล่อยช้าๆหน่อยหิวก็ตั้งใจกินหญ้านะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม ตอนนี้คอกวัวเรานะครับ
ไส้เดือน ต้องหาย พอหายปุ๊บก็จะกินได้ หายแล้วก็แม่ ไอ้แม่นั่นทำไมมันอีกแล้วสองตัว ไอ้ตัวถือว่าดีเกิน
บรรยากาศคอกวัวตอนเช้านะครับผม